เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา คนไทยมักจะมีคำถามว่าเมื่อไหร่เวียดนามจะพัฒนาแซงหน้าไทยได้ แม้ว่าพิจารณาในภาพรวมแล้ว อาจจะมีบางส่วนที่ไทยยังดูเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ แต่ว่าณวันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเวียดนามบอกว่ามีหลายแง่มุมที่เวียดนามนั้นพัฒนามากขึ้น และถือว่าแซงหน้าประเทศไทยไปแล้ว โดยเฉพาะหลังจากที่ไทยต้องประสบปัญหาทางการเมือง และการรัฐประหารซ้ำซาก ทำให้เสน่ห์และความน่าสนใจด้านการลงทุนจากต่างประเทศนั้นลดลงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในประเทศไทยนั้น การประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ได้มีมติอนุมัติการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วยแผนการก่อหนี้ใหม่ วงเงิน หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดสี่เจ็ด ล้านบาท และแผนการบริหารหนี้เดิม วงเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบสองจุดเก้าสาม ล้านบาท และแผนการชำระหนี้วงเงิน สามแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกแปด ล้านบาท ซึ่งรัฐบาลนั้นได้กู้เพิ่มอีก หนึ่งล้านล้าน และหนี้สาธารณะก็ทะลุร้อยละ หกสิบจุดสี่สาม ไปเรียบร้อยแล้วโดยสำหรับแผนการก่อหนี้ใหม่วงเงินกว่า หนึ่งล้านล้านบาท ประกอบด้วยแผนการก่อหนี้ใหม่ของรัฐบาล วงเงิน แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท และรัฐบาลกู้มาใช้โดยตรง วงเงิน เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ซึ่งประกอบด้วยเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการกู้เงินในประเทศจำนวน หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท และเงินกู้เพื่อดำเนินการโครงการเงินกู้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เป็นการกู้เงินจากต่างประเทศ จำนวน สามหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท เช่นโครงการทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ด ส่วนต่อขยายเชื่อมต่อสนามบินอู่ตะเภา โครงการสนามบินอู่ตะเภา และเมืองการบินภาคตะวันออกของกองทัพเรือ ซึ่งรัฐบาลกู้มาให้กู้ต่อ เป็นเงินกู้ในประเทศ เป็นการกู้เงินเพื่อการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย และการรถไฟแห่งประเทศไทย กู้ต่อเพื่อดำเนินโครงการรวม แปด โครงการเป็นวงเงิน สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท และนอกจากนี้รัฐบาลยังกู้มาเพื่อเสริมสภาพคล่องเงินคงคลัง เป็นเงินกู้ภายในประเทศ วงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท และมีแผนการก่อหนี้ใหม่ของรัฐวิสาหกิจ เป็นหนี้ในประเทศ วงเงินรวม สองแสนสองพันห้าร้อยยี่สิบจุดสองแปด ล้านบาท และแผนเงินกู้เพื่อลงทุนในโครงการพัฒนาของรัฐวิสาหกิจถึง สิบ แห่ง เป็นวงเงิน หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสามจุดสามเจ็ด ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีแผนเงินกู้เพื่อดำเนินโครงการ หรือเพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการทั่วไปของรัฐวิสาหกิจอีก สิบสาม แห่ง วงเงินรวม หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท และมีแผนการก่อหนี้ใหม่ของหน่วยงานอื่นของรัฐ เป็นหนี้ในประเทศถึง สอง แห่ง วงเงินรวม สามหมื่นห้าร้อย ล้านบาทโดยการจัดทำแผนบริหารหนี้สาธารณะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ได้แก่พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พรบการบริหารหนี้สาธารณะ พศสองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด และระเบียบคณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะว่าด้วยหลักเกณฑ์การบริหารหนี้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยกระทรวงการคลังคาดว่าประมาณการหนี้สาธารณะคงค้างต่อ จี ดี พี ณ สิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะอยู่ที่ร้อยละ หกสิบจุดสี่สาม ซึ่งไม่เกินร้อยละ เจ็ดสิบ ตามกรอบการบริหารหนี้สาธารณะซึ่งที่ผ่านมาความขัดแย้งทางการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างจีนและสหรัฐและนโยบายการควบคุมโรคของจีนจนกลายเป็นอุปสรรคที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับผู้ประกอบการต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ล้วนส่งผลให้พวกเขาตัดสินใจย้ายฐานการผลิตมาที่เวียดนามแทนที่จะเป็นประเทศไทยโดยดอกเตอร์พิสิทธิ์อำนวยเงินตราผู้เชี่ยวชาญด้านเวียดนามศึกษาอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาเวียดนามคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้บอกกับ บี บี ซี ไทยว่าถ้าพิจารณาในส่วนการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเวียดนามได้แซงไทยไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่ไทยนั้นเกิดรัฐประหารซึ่งด้านเวียดนามมีการเมืองที่มีเสถียรภาพและนโยบายมีความต่อเนื่องเพราะฉะนั้นนักลงทุนเวลาพิจารณาย้ายการลงทุนไปต่างประเทศจึงต้องพิจารณาเรื่องนี้มากพอสมควรจึงถือเป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเขาเลือกที่จะย้ายฐานการผลิตไปยังเวียดนามและนอกจากนี้นักวิชาการเจ้าของเพจดอกเตอร์เวียดนามได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านนี้และมีผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่นสองพัน รายได้อธิบายเพิ่มเติมว่าหากย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วและพิจารณา เอฟ ดี ไอ ที่ไหลมายังภูมิภาคอาเซียนโดยเฉพาะประเทศหลักๆ ห้า ประเทศไทยจะได้รับเงินลงทุนจากต่างชาติประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการลงทุนทั้งหมดส่วนเวียดนามได้รับส่วนแบ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า สิบสอง ปีให้หลังกลับสลับกันไทยได้รับการลงทุนจากต่างชาติเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนเวียดนามได้รับการลงทุนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เมื่อเวียดนามแซงไทยได้เวียดนามก็แซงไปไกลและเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมการส่งออกของเวียดนามด้วยแม้ว่าการเมืองไทยจะเปลี่ยนผ่านมาสู่รัฐบาลจากการเลือกตั้งแล้วก็ตามแต่ดูเหมือนจะยังไม่สามารถดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศได้เท่าที่ควรซึ่งในมุมมองของนักลงทุนต่างชาติจะมองย้อนกลับไปในอดีตของไทยซึ่งมีการปฏิวัติบ่อยมากนอกจากนี้ยังไม่มีความสงบทางการเมืองบ่อยครั้งเช่นการชุมนุมทางการเมืองแต่ปัจจัยหลักๆจริงๆก็คือปัจจัยด้านเศรษฐกิจและสังคมพอๆกับการเมืองนั่นเองซึ่งหากเปรียบเทียบเฉพาะประเทศไทยกับเวียดนามนั้นหากพิจารณาในแง่ขนาดเศรษฐกิจมูลค่าของ จี ดี พี ของไทยยังมีขนาดใหญ่กว่าของเวียดนามเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จี ดี พี ไทยมีมูลค่า สิบหกจุดสอง ล้านล้านบาทในขณะที่ขนาดเศรษฐกิจของเวียดนามอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดหก ล้านล้านบาทแต่ในแง่อัตราการเติบโตเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นจากการฟื้นตัวหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า กำลังซื้อในประเทศที่แข็งแกร่งทำให้เวียดนามยังคงมีอัตราเติบโตสูงกว่าไทยโดยธนาคารโลกคาดการณ์ว่า จี ดี พี ในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เวียดนามจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ของไทยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของเวียดนามจะดูโดดเด่น แต่ก็ยังมีจุดที่จะต้องปรับปรุงเพื่อช่วยให้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้และความยั่งยืนในอนาคต ซึ่งแครีนเติร์ก ผู้อำนวยการธนาคารโลกประจำเวียดนาม กล่าวในรายงานล่าสุดของธนาคารโลกที่เผยแพร่เมื่อวันที่ แปด กันยายน ว่าเพื่อรักษาอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่คาดไว้ เวียดนามต้องเพิ่มประสิทธิภาพให้ได้อย่างน้อย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆปี จากประสบการณ์ของนานาชาติ สะท้อนให้เห็นว่าประสิทธิภาพของแรงงานระดับสูง สามารถทำได้โดยการลงทุนด้านการศึกษาที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในภาพรวมของการลงทุนและปฏิรูปและความได้เปรียบทางด้านแรงงาน คือสิ่งจำเป็นของเวียดนามในระยะยาว โดยรายงานฉบับดังกล่าวยังแนะนำให้เวียดนามพัฒนาในระดับอุดมศึกษาเพื่อเพิ่มผลิตภาพของประเทศ และยังจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในการเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางในระดับสูงภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด และประเทศที่มีรายได้สูงในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด อีกด้วย โดยหากว่าเวียดนามอยากจะแตะเป้าหมายในการเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางในระดับสูง จะต้องมีนักเรียนเวียดนามที่ได้รับการศึกษาระดับอุดมศึกษามากกว่า สามจุดแปด ล้านคน หรือคิดเป็นจำนวนเกือบ สอง เท่าจากที่มีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ธนาคารโลกยังแนะนำว่าเวียดนามจะต้องยกระดับและขยายการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมบทบาทภาคเอกชน และการลดขั้นตอนทางกฎหมาย เพื่อเอื้ออำนวยต่อการเติบโตมากขึ้นซึ่งนอกจากนี้การส่งออกของเวียดนามก็เชื่อมโยงกับการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ทำให้มูลค่าการส่งออกของเวียดนามนั้นเพิ่มสูงขึ้นตามลำดับ ซึ่งหากเทียบกับสินค้าส่งออกหลักของไทยยังคงเป็นกลุ่มยานยนต์ที่เป็นแบบสันดาป ในขณะที่เวียดนามนั้นส่งออกส่วนใหญ่เป็นกลุ่มซัพพลายเชน โดยเฉพาะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ชิป เซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลสำหรับประเทศไทยซึ่งนักวิชาการได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเมื่อเปรียบเทียบอุตสาหกรรมที่ลงทุนในไทยและเวียดนามจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน คืออุตสาหกรรมในไทยนั้นมีการลงทุนมาอย่างยาวนาน และอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคอุตสาหกรรมใหม่ ซึ่งใช้ระยะเวลาเปลี่ยนผ่านนานพอสมควร แต่สำหรับกรณีเวียดนามที่การลงทุนเพิ่มเข้ามาเป็นการตัดตอนมายังการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ เลยทำให้สามารถเดินหน้าได้รวดเร็วกว่าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ